สวัสดีวันสงกรานต์นะครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมเดินทางมาเชียงใหม่กันครับมาตั้งใจมาเที่ยวสงกรานต์ที่เชียงใหม่นั่นแหละแล้ววันนี้เป็นการเดินทางวันแรกนะครับเป็นบันทึกการเดินทางของพวกเรานะครับวันที่ 11 เมษายนครับวันสงกรานต์วันแรกที่เชียงใหม่เริ่มต้นกันแล้วครับ
นี่ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงเชียงใหม่นะครับทริปนี้เนี่ยเราเดินทางช่วงสงกรานต์นะแล้วเราก็จะอยู่สงกรานต์ที่เชียงใหม่เนี่ยกี่วันครับ3 คืนอ่ะ
3 คืน 4 วัน
3 คืนที่นี่เลยแล้วก็วันนี้ตอนนี้เพิ่งลงเครื่องมาจากสนามบินก็ตรงเข้ามาในเมืองมาหาอะไรกินก่อนนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านชื่อว่าเสน่หานะฮะ นี่อยู่ห่างอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เดินไปฟากนู้นน่ะประมาณสัก100 เมตรเท่านั้นเอง ก็เป็นร้านอาหารเช้าที่แบบดูน่ากินเลยแหละ เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารผมนะ มีเมนูที่แบบน่าสนใจเพียบเลยโดยเฉพาะเมนูที่มีหมูย่าง
ตอนแรกมันจะเป็นอาหารเช้าแหละแต่ว่า flight delay ก็เลยกลายเป็นอาหาร
อาหารเลย
ใกล้ๆเที่ยงบ่ายแล้ว
ไกลๆเที่ยงนี่มันจะเที่ยงอยู่แล้วแหละอีกไม่กี่นาทีก็จะเที่ยงแล้วแหละครับ
เป็นอาหารเที่ยง
อืม ข้าว ข้าว ขนมปังหมูย่าง แซนด์วิชหมูย่าง
เดี๋ยวฉันจะให้เธอเลือกก่อนได้เลยว่าเธออยากกินอันไหน
โอ้โห
เหมือนเมื่อวานนี้
ขอสลับสิจานนั้นได้ไหม
ได้จ้ะ
<laughs> Thank you ดีนะเนี่ยมีแฟนดีเขายอมให้สลับจานกับเรา <laughs> รู้สึกว่าขนมปังหมูย่างเขาย่างได้แบบเกรียมดีอ่ะเออสเปกเลยอ่ะ
เห็นไหมไม่มีหนูสักคนหนึ่งนะ ใครจะสลับอาหารกับพี่
แย่เลยอ่ะ นั่นนะสิ
เหมือนเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
อื้อหือ อืม อื้อหือ
หมูสับน้ำเลียบไหมล่ะ นี่
สลับจริงด้วย อืม สลับเมนูจริงด้วยใช่
ก็หลังจากกินเสร็จนะครับเราก็อัปเดตบรรยากาศสงกรานต์แถวๆรอบๆในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับไปดูวัดนู้นวัดนี้มาว่าเขาตกแต่งอะไรกันยังไงนักท่องเที่ยวเยอะไหมอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็เข้าที่พักแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวไปเล่นน้ำดีกว่าตอนเย็นๆนะแถวแยกเมย่านะครับคึกคักมาก
เข้าที่พักก่อนครับ วันนี้นอนที่โรงแรมคลอส ไวท์นะครับ
เอาละครับทุกคนมาถึงห้องพักของเราวันนี้คืนนี้ที่เชียงใหม่แล้วนะครับ คืนนี้เนี่ยเรานอนกันที่โรงแรมที่ชื่อว่า Cross White นะครับอยู่ใกล้ๆกับเมย่าคือห่างกันประมาณสัก 200 เมตรมั้ง คือเดินไปอ่ะไม่ไกลมาก แต่ว่าเดินไปก็นิดนึงนะก็พอเหนื่อยนะ แต่เมื่อกี้เพิ่งผ่านตรงเมย่ามา วันนี้เขามีจัด พวกเทศกาลสงกรานต์อะไรอย่างงี้ด้วยนะบรรยากาศแบบโอ้โหคึกคักเลยเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แต่พอมาอยู่ตรงตึกเนี้ย เลยมาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงแล้วนะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศในห้องพักก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้กิจกรรมที่โรงแรมเขาก็มีแบบชิงรางวัลด้วยนะ <laughs> คือช่วงสงกรานต์นี่กิจกรรมเยอะไปหมด นี่ห้องพัก
วัน
จะเป็นแบบสไตล์แบบ คอนโดนะ แยกสองส่วน ส่วนที่เป็นแบบห้องนั่งเล่น ห้องนอนอะไรนี้นะครับ ห้องนอนก็จะ เป็นเตียงใหญ่แบบนี้
เก็บของใส่ตู้เลยเพราะว่าเราจะนอนที่นี่3 คืนเลย
ดีเลยไม่ต้องย้ายห้อง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเก็บของ
ห้องน้ำเป็นแบบประตูเลื่อนแล้วก็เข้าทางข้างนอกได้แล้วก็ข้างในก็ได้ ข้างนอกเข้าเป็นประตูเปิดข้างในเป็นประตูแบบเลื่อน
โอ้ในห้องนอนมีทีวีให้ดูด้วย ในห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำนั้นก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้นะผม มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ โอเค แล้วข้างนอกนั้น ก็จะมีโต๊ะมีตู้เย็นโอ้ตู้เย็นตู้เบอเริ่มเลยนะครับ ซึ่งเราเข้าห้องน้ำจากฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนั้นก็ได้ และโซนห้อง นั่งเล่นก็มีทีวีจอนึงที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ ตอนเย็น
ใช่ ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์สงกรานต์คนโสด
ออกไปดูบรรยากาศ
มีไดร์เป่าผมสบายใจแล้วเปียกมาก็ ไม่ต้องกลัว
ไปครับได้เวลาตะลุยสงกรานต์กันแล้วครับ ว่าแต่เดี๋ยวขอหาอาวุธกันนะครับดูว่าปืนฉีดน้ำแถวนี้ราคากระบอกสักเท่าไหร่นะ
150 200
สบายใจแล้ว
คือสบายใจแล้วครับเมื่อกี้ Enjoy ก็ไปได้ปืนฉีดน้ำที่ร้านบูธมา99 บาทถูกกว่าตรงนี้
โอ้ยฉีดได้ด้วยเหรอ
ไปครับเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันตรงหน้าโรงแรมอีสตินเนี่ยนะ
แล้วของเราไปแค่เนี้ย
ของเราอ่ะถึงมันจะเล็กแต่ว่ามันมีเสียง
โอเคเนาะ
ฟิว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 
ฝากนะครับ
ได้แล้วปืนฉีดน้ำ
ไปเติมน้ำเร็ว นู่นตรงนั้นมีน้ำให้เติม
น้ำเติมยังไงเนี่ย อ๋อนี่
ในงานตรงเนี้ยเขามีน้ำให้เติมฟรีด้วยครับดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวช่วงระหว่างแบบคลิปตรงที่ถ่ายเล่นสงกรานต์เนี่ยผมอาจจะ ตัด สั้นๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีเพลงที่เขาเปิดใช่ไหมบางทีมันอาจจะผิดลิขสิทธิ์นะใน YouTube เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
คนเที่ยว
ใครโดนผ่านโดนใครโดนผ่าน ใครโดนผ่านโดนใครโดนผ่าน
<laughs> เล่นกันสนุกมากเลยครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกันดีครับ มื้อนี้ตั้งใจจะมากินอาหารเด็ดของเชียงใหม่นะครับ สุกี้ช้างเผือกครับ ต่อคิวยาวก็ยอมแล้วนะ
นี่ครับทุกคนแล้วก็หลังจากเล่นสงกรานต์เสร็จเราก็มากินร้านสุกี้ช้างเผือกกันครับผม รอคิวแป๊บนึง ตอนนี้คิวเรา 063 ตอนนี้ 060 อยู่ แล้วก็ ร้านปิดเที่ยงคืนนะครับ ดูเมนูกันก่อนได้ ผมเล็งไว้แล้ว ผมจะกินสุกี้แห้งทะเล นี่
กรอบเฉยด้วยนะหมึกกรอบหมึกสดด้วย
แจ่มเลย
เมนูจะสั่งแห้งทะเลกับ ลวกจิ้มทะเล
ลวกจิ้ม เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม
ลวกจิ้มแต่ไม่ลวกเป็นผักเลยใช่ไหมเอาผักหอมมากเลย
วันนี้รอไม่นานเท่าวันนู้นเคยมากินนะครับ ดี ตรงนี้ดีผู้คนยังเล่นสงกรานต์อยู่ <laughs> ถึงแล้วดูซิว่าแล้วเราจะมีโต๊ะสำหรับเรา5 คนป่ะ3 คน ได้นั่งได้3 คนเหรอเหลืออีก2เหลือ2ที่เราต้องนั่ง5 คน แต่ว่ามีที่นั่งแค่3ทุกคนยังไงกันเดินเนี่ย
จะนั่งตรงนี้ใช่แล้วก็ไปร้องไห้ห้องน้ำแล้วมันก็
โอเค จานที่1ทะเลแห้งมาแล้วครับผม พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ด และความกลิ่นหอมของ คั่วกระทะ ยอดนี่ครับน้ำจิ้มครับ หมูครับผมของครับ อ๋อลวกจิ้มหมู ลวกจิ้มหมูของกลางครับอันนี้
ของกลาง
ของกลางครับ
ของกลางวะ
ของกลาง
มีน้ำจิ้มมาด้วย อันนี้ลวกจิ้ม ทุกลวกจิ้มก็จะมีผักมาด้วยนะแม้ว่าเราจะสั่งลวกจิ้มหมูแต่ก็มีผักมาให้
ขอกินแบบไม่จิ้มอ่ะ ผักกรอบกำลังดี หอมกระทะ อร่อย ไม่ได้เกี่ยวกับความเห็น
ครับผม อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นแห้ง
อันนี้
รวมแห้งทะเล
รวมใช่ไหมนี้
ใช่ครับ อันนี้ของอันนี้ทะเลครับ
อ๋อนี่ อ๋อนี่ทะเลเหรอครับอ๋อทะเลของพี่เอง
ของพี่บอย
ส่วนนี้ลวกจิ้มหมึก
ถ้าลวกจิ้มมันจะไม่มีเส้น
คิดอยู่เลยว่าเราจะกินแบบไหนก่อนดีนะ เดี๋ยว
เยอะไปหมด
จะราดหรือว่าจะ จิ้มทีละคำดี เฮ้ยราดก็อร่อย ขอจิ้มจิ้มน้ำ
มากเลย
ชิมน้ำจิ้มก่อน อืม อืมน้ำจิ้มเขาอร่อยจริง มีความรู้สึกว่าแบบ กินได้ทุกอายุอ่ะไม่เผ็ดเกินไม่แบบแสบเกินไม่หวานเกิน
ความรู้สึก
เผ็ดเหรอ
อ๋อไม่ผ่านมา
อืม
อันนี้เผ็ดสำหรับกินอ่ะ
อะไร เผ็ดเหรอ
ไอ้นี่เผ็ดได้น้อยมาก
นี่
ยิ้มแล้วนะ
กินได้ ธรรมดาพี่ไม่กินเผ็ดไง
หรอ
เออถ้าเผ็ดไม่แบบ
ต้องดูห่วงโซ่สุดท้ายนะนี่มีกี่
อืม
ที่เราพูดเล่นเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้
อร่อยมาก กินผักนะครับหอมหอม
ก็เดี๋ยวกินอาหารกันเสร็จนะครับ แล้วก็คงเข้าที่พักแล้วนะครับ เพราะว่าค่ำคืนนี้วันแรกของการเดินทางก็จะเหนื่อยนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปตระเวนเที่ยวสงกรานต์กันต่อครับ พรุ่งนี้จะเริ่มเป็นวันสงกรานต์วันจริงกันแล้วนะ 12 เมษายนครับ